สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ
ขอเสียงหวานหวานเร็วหวานหวาน หวานหวานเร็ว
มื้อนี้สิไปทางใดน้อผู้บ่าวขาเลาะหน้าคือบ่นวลมื้อนี้ พอแล้วพอแล้ว
แป้งเหมือนกับปุ๊กแล้วครับ
โอ้พี่อ้นว่าแป้งเบิดกระป๋องแล้วเลยว่ามีแป้งทาว่าซั่น
แล้วบ่บี
ไปสิไปทางไหนพาน้องไปทางไหนมื้อนี้
นี่น้องใต้ครับ
โอ้ไปเล่นเฮียนน้องดาวเด้อค่ะนี่ มารวยไปบ่ นมเม็ดเด้อค่ะนั่นมารวยกระจองคือกัน กินเป็นหมดทั้งช้างทั้ง หมาเด้อค่ะนั่น
เห็นปะ
มารวยกินบ่นี่กินนมเม็ด นั่นกินเป็นคือกันน้อยๆก็ได้ อีกแล้วพุ่น กูเฟ่น้ำรถเด้อค่ะนี่ อันนี้คือไม้ท่อนก่อนเด้อค่ะนี่ ขอกินก่อน พอไปตัดมาตั้งแต่ ทงแต่ป่าพุ่นน่ะเด้อค่ะนี่ บ่เคยได้กินโดนละค่ะนี่หลายเดือนแล้วนี่กำลังสิได้กินค่ะนี่ได้แซ่บแฮง ไปไปไปเล่นก่อนยังค่อยมาให้กินพ่อกับแม่ก็เอามาให้หลากินละนี่บ่ได้มาให้ผู้ใดกินดอก กินจนดากไข่ ขี้โผไข่ ฝ้าวน้ำนมเม็ดน้ำพี่อ้นเด้อค่ะนั่นฝ้าวแห้ง ผู้บ่าวหมวกแดงต้อยหมวกแดง
ก่อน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  เบาก่อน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  ก่อน
กอดข้อโลด
นี่นะกอดถือมา ถือมาย่างมาข้างขากันมา
<laughs> อย่างมาเคียงข้างกันมาเด้อค่ะนี่ พี่ว่า
ถือป้าย ถือป้าย
โอ้ป้ายพาเหรดบ่นี่ หัดถือป้ายพาเหรดบ่นี่
ครับ นี่คือว่างเร็วแต่ วัด กอดดีๆพุ่นน่ะกอดไปปลายพุ่นน่ะ
เลิศลักษณ์ก็ฮู้ทางดีเด้อค่ะนี่ ถ้าหม่องใดไปหม่องใดฮู้ดีหม่องเคยเที่ยว มาแต่หม่องเก่าๆคนกระสร้างก็คือกันเด้อค่ะดากก็ขอดคือกัน
เก็บมา
ที่ ใส่หัวหลาซั่นตัวสิไปใส่หยังหัวพี่อ้น พี่อ้นบ่ต้องใส่ดอกพี่อ้นนั่น เร็วๆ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  เจ้าของเฮียนอยู่เฮียนบ่น้อ โอ้อยู่ติ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แม่กำลังมาตั้งแต่ บ้าน
เอาถุงมาใส่เอากล้วยบ่นี่ กล้วยกับบักขี้ดา
<laughs>
รักมาล่ำเจิมมึงนั่นเฮ็ดยางไม่เลยนั่น
เฮ็ดใหม่แล้วบ่
ต้อนรับ FC อย่างดีเลย
เนาะ
ว่ามันเบียดกันเนี่ยแล้วตัดออก
เฮ็ดใหม่บ่นี่
พาคักเลยแล้ว
เขาคอกเขาคอกเขาคอก
ไม่นอนหนาวกับปีใหม่ก็ต้อนรับ FC ด้วยเขามาฉลองอันใหม่เขา
ตัดไม้บ่นี่เฮ็ดจังไดนี่ เอาแล้วสายกินพุ่นไปหาแต่พี่เดือนพุ่นละพุ่น โอ้ยสิไปถามข่าวพอเลิ่นเมื่อยบ่ทำความสะอาดว่าซั่น
ถอยเลยล่างถอยลูกถอยถอย
วันที่4นะครับ
เออลงบ่ได้
ใน FC เขาส่งอะไรนะแม่ส่งนมมาใช่ไหม
นม
โอ้นม
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ส่งนมมาให้เดี๋ยวค่อยเอาวันที่4เดี๋ยวแจกให้
ไม่ต้องพูด
จ้า ขอบคุณหลายๆไข่รับร่ำรวยๆเด้อค่ะที่ให้ ชาวสร้างสุผู้สุคนจ้า
เดี๋ยววันที่4เดี๋ยวเราแจก
ครับ
นายเขาไปเก็บขี้อันน้องก่อนได้เร็ว อ้น ลอดท้องโอ้ลอดอันนั้นเขาไปเก็บขี้น้องดาวก่อนนั่น
คุณ FC มันไปเยี่ยนเอาไม่หนีผมไปเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
เอาลูกถอยเล่น ถอยดาวถอย วัน ถอยลูกถอย
เลิศลักสิออก บ่มักขังโคก
ผมมาขังคอกออกมาลูก
อยู่นั่นละ ขี้ข้านแล่นลัดเมื่อยแล่นลัดสิแล่นไปป่นโอ้โทษทีเด้อมันสิแล่นไปกินกล้วยอยู่ผงพุ่นละพุ่น สายกินเนาะค่ะนี่ ย่างเลาะอย่างเดียวตัวนั้น ว่ามาเล่นกับน้องหังมาเล่นกับน้องเด้อค่ะนั่น
วันที่4เด็กน้อยเด็กแก่งที่ได้ของหลายดอก FC ส่งมาเรื่อยๆอยู่
เออไปกินกล้วย
สวัสดีครับ
ครับยังครับ
บุญลองไปซ่อมไปเหยียบมองนั้นเหมือนกัน เวลา FC มาไปลองไปเหยียบมัน
มาพี่มาพี่ลูกมาพี่มาพี่ซ้อมซ้อมมาซ้อมพี่เลิศลักษณ์ให้ซ้อมอยู่บ่เลิศลักษณ์นี่
มองช่อง
เคียงแอวเคียงกันนั่นเอง ออกคอกพอดีถึงตัวนี้
โอ้เอาง่ายคักบัดนี้
เอาหัวออกมาพอดี
FC น่ะ
<laughs> ครับ
ง่ายโพดบัดนี้
ง่ายโพดบัดนี้ ก็มันก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แหล้วเนาะมันยังค่อยสิน่าฮักเพราะว่าเด็กน้อยก็ป้อนข้อออกมากินได้
บอบางหันมันแบบเวลาเขากินแล้วมันตำเหล็กไหม
แม่มันเบียดกันมันต้องเฮ็ดช่องจังซี่แหละเฮ็ดถึกแล้วเฮ็ดถึกแล้วออกแบบใหม่
เบียดกันตำเหล็กน้ำก็เลยเฮ็ดออกแบบ จ้างสร้างเพิ่นมาตัดออก
แบงน้องน้ำลูก
ครับก่อนลูกครับก่อน
ไปแบงน้องน้ำ ครับยัง
ปุ่นน้องเขาสิใหญ่โทล่ะพุ่นหลังคูบหลังเขาสิ
ดาวกินหมดถุงหมดใหญ่แล้ว
กินโลดฟ้อใหญ่ทันพี กินหลายๆอ้วนหุ่นบ่ดีเด้อค่ะคุณดาวขา
แกงละติเฮ็ดนั่น
เก่งแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บ ไปหาเห็ดปวกเมื่อคืนเด้อค่ะเกิดมาก็บ่เคยไปหาดอก
อันนี้เอาไปไต่เอายังคืนเนาะ
ไปไต่เอาเนี่ยเมื่อคืน
มันมีบอลหลายลูกตัวไหนก็บอกไปเป็นหมด
เดบอนนี่ก็บ่ทันได้สุก
มันมีเขาส่งมาให้หลาย
มันสิแตกอยู่ได้
เล่นโลดเพิ่นส่งมาให้หลายลูกอยู่
เข้าไปนี่ เลิศลักเฮ็ด ชอบเล่นความรุนแรงชอบแตก
คือกันนี่
เห็นกล้วยน้ำพี่อ้นนี่นั่นน่ะน้องดาวนี่ว่าไปใส่เลย
เล่นกับพี่เดือนเสยวันไหม
ครับ มันได้เพิ่นไปถามตะข่าวพี่เดือนละนั่น
นั่นนั่นนั่น นั่นอย่านักเลงใส่กันนะลูกพี่เลิศรักบอลอยู่พี่ลูก
ไปขอบักนัด บ่ได้เงืดดอกมายามใดไปเล่นแต่กับพี่เดือนล่ะค่ะมักแต่ ตัวใหญ่ๆเพิ่นบ่มักตัวน้อยตัวนั้น
อยากมานั่งกับพี่เดือนเสยแท้เดือน
ของมากดิ
ของมัก
เดือนเดือนเดือน
มาลูกมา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 
เพิ่นกินต้นบักนัดดี
น่ะมาอยู่นี่แล้วลูก
กินบักนัดดี
เออดึงมันนัดได้ปากเลย
เออห้องกินกล้วยห้องกินกล้วยนะพี่อ้น
เออขอ
ถอนเดือนถอน
ขอกินแน่ขอกินแน่นั่น หูดีว่าทงยามต้องมีแนวกิน
มานี่มาเลยรักมา
เลิศลักบ่สนใจดอกเลิศลักสนใจแต่บักนัด เห็นบ่น่ะน้องเขาหวัดดีแต่ขอบ่เคยหวัดดีจักเที่ยหวัดดีครับก่อนเลิศลัก ครับก่อนลูก
มานี่มา นี่มาอยู่ตรงนั้นมานี่
เอาหมอกก่อนก็ได้ลูก ให้เขายืนน้ำกันพี่กับน้องเขานั่น
มา
พี่กับน้องเขานั่นตาคือกันนั่น
พี่ไล่ FC อยู่นะพี่
มานี่
ปล่อยก่อนก็ได้ดอกมันตกกระสร้างมัน
ผมบอกแล้วต้องถือไม้เรียวไปด้วย โอ้ย ไอ้มิ่งมันไม่ใช่ธรรมดาเลยมิ่ง โอ้ยช้าง ดื้อเหมือนไอ้ดาวช้างมันก็ไม่รู้
ไม่ใจยาวกัน
บอกที่ดาหวานหวานเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆ
ดาวกินแล้วก้อนหมู
ดีเจกันดีเจ
สายยันสายยัน
ใส่
ใส่หัวคือสายยันเบิ้ง
บ่
รักลองต้อนรับ FC หน่อยดิทำเป็นไหม
เลิศลักนิดเลยบักนัดกินแล้ว หันดากให้เลยล่ะนั่น
เอาใส่หัวคือสายยันกันนะใส่หัวดอกแดกดอกแดกเอากระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกเบิ้งเร็วๆดอกแดกดอกแดกดอกแดกเออ
อาดกระต่ายกับเต่าแม่ว่อนว่า
มาแล้วว่าเว้ย
ใช่ไหม
เอาเหรอ ยืนอยู่หน้าบ้านโบบานไง เอากล้วยโยนให้
ที่เราโยนกล้วยให้อ่ะนะ นั่นแหละค่ะพี่ชายดาว
ไอ้เจ้ามิ่งแบบ
เขาพ่อเดียวกันใช่ไหมคะ
จ้าพ่อเดียวกันจ้า
แรงเยอะมาก
ดู
เลอะหมดเลย
วิ่งชน ดิ้นเลยทั้งตัวเลย ต่อไปหนูมีเพื่อนมาแล้วนี่เขาติดใจช้างน้อยแล้ว
มีเพื่อนแล้วใช่ไหมตอนนี้
เพื่อนแล้ว
เอาออกก็ลูกเอาออกก็ได้เอาออกเอาออก
ใส่หมวกด้วยนะหมวกแดง
ดาวดาวจะไปดึงหมวกพี่
ดาวนี่ก็ซนเหมือนกัน
บอกนัดในห่วงบ่ให้น้องกินน้ำเลยนี่
กล้วยมาแล้ว
คุณไปยืนต้อนรับ FC นะคุณเร็ว
เอ๊ะกล้วยล่างไปในกระตาหน่อยแม่
มาพี่มาพี่ลูกมาพี่
กล้วยล่างไปในกระตาหน่อยแม่
น่าเอากล้วยลุงก็ได้นะเอากล้วยหน้าก็ได้นะ
นั่นในกระตานี่นะ
ลุงกับลุงโลด
ดีขับเร็วนี่เอาไหมไหม ขับเร็ว จะเล่นบอลแล้ว
เลิศลักมากินกล้วยกันแล้วลูก
กล้วยเร็ว
บังเงิด
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กล้วยเร็วเร็วเร็ว
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
นี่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 
เห็นกล้วยอยู่นี่นะ
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อน
เจ้ยอยู่ตาโตมากเลย โอ้ยเอาอีก
ดาวกินไรแล้วลูกพอแล้วพอแล้วไว้ที่ได้รับลูก
มันน้อยโพดขออีก <laughs> ตุนหลายๆ
เลอะหมดเลยโดนมิ่งวัด มันวิ่งทุ่ม
อุ้ยงาใหญ่มากเลย
ตัวตะกี้ที่ว่า ที่เราโยนกล้วยให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ยืนอยู่หน้าบ้านโบบาน
ยุนอยู่
เก็บถึงหรือยังกล้วย3 อันเก็บไม่ถึง
แท็กแท็กแท็กอยู่
ป้อนรสชาตินั่นกล้วยแตงมันนะป้อนมันโลด เพราะว่ากล้วยดาวซื้อตุนไปเยอะ
ของนรักก็ซื้อไว้อยู่นั่นคือกันนะจัน
ตาเหลือกแล้ว
ผู้น้องแล้วสิห้องกินบัดทันนี่ แตกอีกแล้วเนาะ
งาใหญ่เหมือนกัน
ไปนอนที่ไหนคืนนี้นี่
ตรงข้างๆที่ลานแสดง
อ๋อ
บ้านช้างตรงนั้นที่เดิมนะ
กำลังเพิ่งมาถึงบอกหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะมาถึงตอนบ่าย 2แล้วก็พาเพื่อนไปดูแสดงช้างไม่เจอน้องดาวเลย
ไม่ได้ไปช่วงบ่ายส่วนมากผมไม่ได้ไปหรอกครับเพราะว่ามันแดดมันร้อนอากาศมันร้อนผมไม่กล้าไป ส่วนมากไปตอนเช้า
เด่นจะว่า บอลแหวบหมดล่ะ
อ้วนจุ่มมึม
แต่ก่อนตอนยังไม่ป่วยอ้วนกว่านี้นี่ผอมลง
เขาสิเป็นบ่าวแล้วเขาก็เลยอ้วนก็เลยผอม
เขายืดตัวนะก็เหมือนคน
เฮ้ยถือบักนัดเสียงน้องล่ะบ่ให้น้องกินน้ำล่ะ
เพื่อนนั่นทำอะไรอ่ะเขา
ดึงไง
ดึงเหรอ
ครับก็ขอบคุณโครงการคชอาณาจักรด้วยค่ะ ที่ให้ที่อยู่อาศัย ครอบครัวน้องเลิศลักษณ์เด้อค่ะ ก็ขอบคุณคุณเสือคุณสิงห์ที่เปิดช่องให้น้องเลิศลักษณ์และ แม่นิโคด้วยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ช่องน้องเลิศลักษณ์นำแน่เด้อจ้าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของช่องน้องเลิศลักษณ์เด้อจ้า ก็ให้แม่แม่ FC พ่อพ่อ FC ขอให้มีแต่คนร่ำร่ำรวยๆสุผู้สุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ